สวัสดีครับ ผมยศวรรณ ศรีพรวัฒน์ครับ ครูฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งาน Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้า EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Honda ครับผม คันนี้เลย ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ รอบคัน เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนนะครับผม นี่ตัวรถคันนี้ Honda ไฟฟ้า e:N1 นะครับ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่โลโก้ก็จะต่างกับรถยนต์ Honda ทั่วไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เปิดขึ้นมาเสียบชาร์จไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ในตำแหน่งนะครับของ การเสียบที่ชาร์จไฟตำแหน่งที่สี่นะครับ เริ่มต้นจากภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกคันนี้ไฟหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นแบบ Sequential นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านี้มีระบบไฟหน้า เอ เอช บี นะครับ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วย มีตัวไฟตัดหมอกนะครับผมเป็น แอล อี ดี นี่ นะครับ การตัดเส้นชายล่างจะเป็นสีดำ gloss black นะครับ สวยงามแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้วยครับผม มาที่ด้านข้างนะครับผม อันนี้ด้านข้างตัวล้ออัลลอยนะครับ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ขนาดใหญ่เลยรัดด้วยยาง Continental นะครับ ก็สำหรับรถยนต์ EV โดยเฉพาะ คันนี้มีระบบ Honda Sensing นะครับ นี่ก็จะมีตัวกล้อง Honda Sensing นะครับ ติดตั้งอยู่ที่กระจกบังลมหน้า มาด้านข้างครับผม ไล่มากระจกมองข้างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ชายข้างขอบกระจกขอบประตูเนี่ยเป็นสีดำ gloss black นะครับ สีดำเงา และมาดูที่ด้านข้างครับผม ตรงนี้ สังเกตนะครับว่าถ้าด้านข้างมองทั่วไปเนี่ยนะครับรถยนต์ก็จะเหมือน Honda เอช อาร์ วี ทั่วไป แต่ว่ารถยนต์ e:N1 นะครับ สังเกตว่าท้ายนะครับด้านใต้ตัวรถเนี่ยจะมีตัวแบตเตอรี่นะครับต่ำลงมา ความสูงจากพื้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม ถ้าถามว่ามันต่ำระดับไหน ถ้าเทียบกับ เอช อาร์ วี อ่ะก็ต้องบอกว่ามันต่ำกว่า เอช อาร์ วี ทั่วๆไป เอช อาร์ วี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นี่แหละครับมิลลิเมตร แต่ว่าถ้าเทียบกับ Honda Civic อี เอช อี วี Civic อี เอช อี วี ความสูงใต้ท้องรถนะครับต่ำที่สุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับความสูงใต้ท้องรถยังสูงกว่ารถเก๋งทั่วๆไปนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล มาที่ด้านท้ายครับผม เรามาด้านท้าย ไฟท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยงามมากๆ แต่ที่ต่างกับ เอช อาร์ วี ก็คือตรงนี้ จะไม่มีโลโก้ Honda นะครับ จะเป็นคำนะครับ เขียนว่า Honda แปะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแบชนะครับ e:N1 ติดอยู่ท้ายรถเลย ด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับอีก สี่ จุดนะครับอยู่ด้านหลัง ชายล่างก็เป็นคิ้วโครเมียมครับพร้อมสีดำ gloss black อ่าอันนี้ก็เป็นตัวรอบคันครับผม พามาชมเบื้องต้นนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเรียบร้อยครับตำแหน่งที่สองประตูหน้าด้านขวาครับผมตำแหน่งนี้เราจะมาพูดถึงนี่ครับ ตัวกุญแจ Honda Smart Key สำหรับ Honda eN วัน นะครับก็ใช้ Honda Smart Key นะครับก็จะสามารถควบคุมจากระยะไกลได้นะครับกดล็อกรถปลดล็อกได้รวมถึงใช้งาน Honda Smart Key ได้ขออนุญาตเริ่มจากการควบคุมจากระยะไกลก่อนละกันนะครับ ถ้าเราต้องการจะล็อกรถนะครับกดปุ่มล็อกรถไป ไฟกระพริบหนึ่งครั้งกระจกพับให้ตอนนี้รถยนต์ล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะปลดล็อกนะครับกดปุ่มปลดล็อก ไฟกระพริบสองครั้งกระจกกางให้ตอนนี้รถปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับควบคุมจากระยะไกลได้ระยะควบคุมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร และก็เรายังสามารถเปิดแอร์จากระยะไกลได้นะครับสมมติว่ารถจอดตากแดดอยู่นะครับเราจะเปิดแอร์ วิธีการครับตัวรถต้องล็อกก่อนนะครับ ตอนนี้รถจอดล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราจะเปิดแอร์ กดปุ่มล็อกไปครั้งหนึ่ง แล้วกดปุ่มโฮปุ่มนี้ค้างไว้ ไฟจะกระพริบตอบนะครับและไฟจะกระพริบสามครั้งสองชุด หลังจากไฟกระพริบสามครั้งสองชุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ระบบแอร์ทำงานเรียบร้อยแล้วโดยที่ ตัวรถนะครับยังคงล็อกอยู่ ถ้าเราจะปลดล็อกเราต้องกดปลดล็อกที่รีโมทนะครับหรือเรามีกุญแจอยู่ติดตัวมาปลดล็อกก็ได้นะครับอันนี้ ปลดล็อกไปนะครับ สังเกตที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดจะติดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ารถยังไม่พร้อมขับเคลื่อนนะครับถ้าเราอยากจะให้รถขับเคลื่อนได้เราต้องเอากุญแจขึ้นไปนั่งในรถแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออนระบบไฟทั้งหมดรถถึงจะขับได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจนะครับเราไม่อยากจะไปไหนแล้ว อยากจะดับระบบแอร์นะครับอยากจะปิดแอร์ เราสตาร์ทถ้าเราเปิดแอร์ด้วยวิธีใช้รีโมทเราก็ปิดแอร์ด้วยการใช้รีโมทได้นะครับผม อันนี้ก็กดปุ่มโฮนะครับปุ่มนี้ค้างไว้อีกประมาณสามวินาที นะครับระบบแอร์ก็จะดับนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการใช้รีโมทควบคุมจากระยะไกล อ่านอกจากนี้เรายังสามารถใช้งานระบบ Smart Key ได้นะครับ Smart Key Honda Smart Key เนี่ยระยะทำการอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนประมาณสองก้าวจากตัวประตู หากว่าเราต้องการจะล็อกรถยนต์นะครับให้แตะไปที่สามขีดบริเวณนี้ มีเสียงติ๊ดไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับกระจกพับให้รถล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะปลดล็อกนะครับก็กุญแจอยู่ในรัศมีแปดสิบเซนเหมือนกันนะครับใช้มือสอดไป มีเสียงติ๊ดติ๊ดไฟกระพริบสองครั้ง รถปลดล็อกแล้วเปิดได้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับตัวกุญแจเนี่ยนะครับ จะมีตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสามารถปลดลูกกุญแจออกมาได้ ตรงนี้นะครับลูกกุญแจสามารถใช้ไขเข้าตัวรถได้นะครับ ถ้าหากว่า ตัวแบตเตอรี่หน้าเครื่องนะครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่หมดนะครับแบตเตอรี่อ่อนนะครับบางทีกุญแจรีโมทจะเข้ารถไม่ได้เราก็สามารถไขเข้าตัวรถนะครับเพื่อไปเปิดฝากระโปรงหน้าจัมแบตต่อไปได้นะครับผม โอเคแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวรถคันนี้มีระบบสัญญาณการขโมยด้วยนะครับถ้าเราล็อกรถจากภายนอกนะครับผมจะล็อกจากรีโมทก็ได้หรือว่าล็อกที่ตัวประตูก็ได้นะครับ เดี๋ยวกล้องมาตรงนี้เลยครับ สังเกตที่หน้าปัดนะครับผม หน้าปัดจะมีไฟจุดสีแดงนะครับกระพริบอยู่นะครับตรงนี้ หลังจากที่เราล็อกรถไปประมาณสิบวินาทีนะครับสัญญาณจะเปลี่ยนจังหวะการกระพริบ ตอนนี้เปลี่ยนจังหวะการกระพริบแล้วแปลว่าสัญญาณการขโมยพร้อมทำงานแล้วครับ ถ้าหากว่าเกิดการปลดล็อกผิดวิธี เสียงสัญญาณขโมยจะดังนะครับเป็นเสียงแตร ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกผิดวิธีนะครับ เสียงแตรดังนะครับเป็นสัญญาณขโมยเราจะปลดล็อกนะครับก็ใช้มือสอดปลดได้หรือว่ามากดปลดล็อกที่ตัวรีโมทก็ได้นะครับผม ตรงนี้สุดท้ายนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ ก็จะเป็นวิธีการเปิดฝากระโปรงหน้าครับผม มาตรงนี้ได้เลย สำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้จะเป็นก้านตรงนี้นะครับ ดึงเปิดออกมา โอเคครับผม ตำแหน่งที่สองเรียบร้อยครับ ตำแหน่งที่สามห้องเครื่องยนต์ครับเอ๊ะไม่ใช่สิตำแหน่งที่สาม ห้องมอเตอร์ครับผมนี่ คันนี้นะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์นะครับเมื่อกี้ผมเปิดฝากระโปรงหน้าจากตำแหน่งที่สองมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะเปิดฝากระโปรงหน้าเราต้องปลดสลักตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ยกฝากระโปรงขึ้นนะครับจับก้านค้ำนะครับใส่ในช่องที่ลูกศรชี้ สังเกตว่าคันนี้ไม่เห็นเครื่องยนต์แล้วปิดหมดเลยนะครับผมแต่ว่าห้องเครื่องของคันนี้นะครับเรายังต้องการบำรุงรักษาอยู่นะครับผมอย่างเช่นเราตรวจสอบอะไรได้บ้างนะครับก็ให้ตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกครับระดับน้ำมันเบรกควรอยู่ระหว่างขีดแม็กและขีดมิลนะครับและน้ำมันเบรกเนี่ยก็ควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ หกหมื่น กิโลแล้วแต่ว่าถึงก่อนครับผม ถัดมาครับผมเราขับรถบ่อยเป็นประจำกระปุกนี้ก็ต้องตรวจสอบสำคัญนะครับผมสามารถเติมน้ำเปล่าให้เต็มได้เลยนี่กระปุกน้ำฉีดกระจกนะครับหรือจะผสมแชมพูอ่อนๆจากข้างนอกเทใส่ลงไปก็ได้นะครับผม ช่วงหน้าฝนช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับก็ควรตรวจเติมบ่อยๆหน่อยนะครับหรือว่าก่อนเดินทางไกลพวกนี้ แล้วก็มีฝาอันนี้นะครับก็ไม่แนะนำให้เปิดขณะเครื่องยนต์ร้อนนะครับ แล้วสามารถเปิดฝานี้ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ด้านในเนี่ยก็จะเป็นกระปุกหม้อพักน้ำเหมือนกันนะครับก็ตรวจสอบระดับให้อยู่ขีดแม็กและขีดมิลครับผม ตรงนี้ ตัวน้ำยา coolant ต่างๆนะครับก็สามารถตรวจเติมได้ตรวจสอบระดับให้อยู่ระหว่างขีด max และขีด min ได้ครับผมนอกจากนี้นะครับการทำงานของตัวมอเตอร์คันนี้ยังต้องมีน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับสำหรับน้ำมันเกียร์เนี่ยเปลี่ยนถ่ายทุกๆ แปดหมื่น กิโลแล้วแต่ไว้ก่อนครับผม โอเคหน้าห้องเครื่องนะครับสำหรับ หน้าห้องมอเตอร์สำหรับ Honda eN1 คันนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการปิดฝากระโปรงหน้านะครับ การปิดฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นการทำย้อนกลับขั้นตอนนะครับก็คือเก็บก้านค้ำนะครับแล้วก็ปล่อยฝากระโปรงลงไปนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อย โอเคตำแหน่งที่สามเรียบร้อยครับ ตำแหน่งที่สี่ฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงเอ้ยไม่ใช่ คันนี้ตำแหน่งชาร์จไฟครับผมอ่าก็ตำแหน่งนี้นะครับเราสามารถเปิดฝาที่ชาร์จเนี่ยนะครับได้ทั้งจากในรถหรือว่าตรงนี้ครับก็จะมีปุ่มสามารถกดเปิดนะครับตัวช่องชาร์จได้นะครับช่องชาร์จอันนี้ก็จะมีไฟนะครับสำหรับส่องสว่างด้วยอ่าแล้วก็มีช่องชาร์จ เอ ซี ครับอ่าแล้วก็เป็นตัว ดี ซี อ่าก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งสถานะการชาร์จนะครับเขาจะมีไฟตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอ่ากระพริบแสดงสถานะการชาร์จอยู่ว่าตอนนี้สถานะการชาร์จเป็นยังไงนะครับเปิดตัวช่องไว้ไหมเสียบชาร์จถูกหรือเปล่านะครับถ้าการชาร์จผิดปกติเขาจะมีสัญลักษณ์ไฟกระพริบให้เรารู้นะครับหรือว่าตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ชาร์จเต็มแล้วไฟก็จะพริบกระพริบตรงนี้ครับบอกสถานะการชาร์จของเรานะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวช่องสำหรับการชาร์จนะครับแล้วก็ กดปิดได้ครับผม ตำแหน่งที่สี่เรียบร้อยครับตำแหน่งที่ห้าห้องสัมภาระท้ายครับผมสำหรับ eN1 นะครับเราจะเปิดฝากระโปรงท้ายบริเวณนี้ คันนี้นะครับไม่ใช่ฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับก็จะเป็นตัวโช้คปกติ แล้วก็เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ คันนี้เปิดมาจะไม่เหมือนกับ เอช อาร์ วี บ้านเรานะครับเปิดมาคันนี้ก็จะได้เป็นตัวชุดซ่อมยางนะครับชั่วคราวนะครับแล้วก็มีตัวตะขอ สำหรับลากจูงตัวรถ แล้วก็ที่เห็นอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวชุดชาร์จไฟฉุกเฉิน ตรงนี้นะครับก็สามารถเอามาชาร์จไฟฉุกเฉินได้นะครับแต่ว่าโดยปกติถ้าเรามีเครื่องชาร์จอยู่ที่บ้านนะครับใช้เครื่องชาร์จ ไวกว่าใช้ wall charge ไวกว่าหรือว่าจะไปชาร์จ ดี ซี ชาร์จตามปั๊มก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้ตัวเบาะนะครับก็ต้องว่าเบาะคันนี้สามารถปรับพับได้แต่ก็จะไม่ใช่แบบ Ultra Seat เหมือนกับ Honda เอช อาร์ วี นะครับสามารถปรับพับไปได้แยก หกสิบ สี่สิบ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวไฟส่องสว่างนะครับให้ โอเคด้านท้ายห้องสัมภาระท้ายนะครับ ตอนปิดนะครับก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ไม่ใช่ฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับเราก็ต้องปิดเองอยู่แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับกระจกด้านหลังมีเส้นไล่ฝ้าแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามครับผมตำแหน่งที่ห้าเรียบร้อยครับ ตำแหน่งที่หกห้องโดยสารด้านหลังครับตำแหน่งนี้เมื่อเปิดประตูออกมา นี่ครับเราจะมีตัวปุ่มล็อกเด็กอยู่ นะครับถ้าผลักลงมาจะเป็นการล็อกเด็กจะไม่สามารถเปิดประตูจากข้างในได้แม้ว่าตัวรถจะปลดล็อกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าผลักขึ้นก็สามารถเปิดได้ตามปกติครับผม โอเคและภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวแอร์นะครับอ่าคอนโซลกลางจะมีตัวช่องแอร์นะครับสองตำแหน่งพร้อมกับ ยู เอส บี Type C นะครับสองตำแหน่ง แล้วก็ตัวเบาะนะครับเบาะที่นั่งก็จะมีเรื่องของที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งครับผมมีเข็มขัดนิรภัยแบบ สามจุดสาม ตำแหน่งเลยนะครับโดยที่เข็มขัดนิรภัยคนนั่งตรงกลางเนี่ยถ้าไม่มีคนใช้สามารถเก็บไว้ที่ เพดานหลังคาได้ครับผม นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของตัวเบาะ ISOFIX แล้วก็ Child Anchor ครับผม ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับห้องโดยสารด้านหน้าตำแหน่งนี้นะครับก็เปิดประตูออกมานี่ อันดับแรกนะครับจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ตรงนี้ว่ารถคันนี้เติมลมยางขนาดเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้แนะนำว่าล้อหน้าเติม สามสิบห้า พี เอส ไอ ล้อหลังก็เติม สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับผมโอเคและเมื่อเข้าไปนั่งในรถ อันนี้ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสามารถปรับเลื่อนขึ้นหน้าหลังได้ ปรับความสูงต่ำของตัวเบาะได้นะครับปรับรองต้นขาได้รองต้นขากดด้านหน้านะครับแล้วก็ปรับเอน ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับ adjust ตามสรีระของแต่ละผู้ขับขี่ได้เลยรวมถึงพวงมาลัยก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับสูงต่ำได้ดึงเข้าหาตัวดันออกไปได้นะครับสามารถปรับให้เหมาะสมกับสรีระการขับขี่ได้เลย พอมานั่งตำแหน่งนี้แล้วนะครับถ้าเราต้องการจะสตาร์ทรถกดปุ่ม power นะครับ ปุ่มนี้ แน่นอนครับว่าคันนี้จะบอกว่าเป็นการสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์แล้ว ถ้าเราต้องการจะสตาร์ทนะครับก็เหยียบเบรก กดปุ่ม power ได้เลย ทุกอย่างก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับผม สังเกตตรงนี้ครับที่มีสัญลักษณ์รูปรถแล้วก็เป็นลูกศร เลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังเนี่ยนะครับ แปลว่าตอนนี้รถพร้อมขับเคลื่อนแล้วรถพร้อมขับขี่แล้ว โอเคครับผมแล้วก็ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูตำแหน่งนี้ครับ ด้านขวานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ เอช อาร์ วี ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือการควบคุมเรื่องของกระจกมองข้าง ถ้าปรับด้านขวาก็ปรับมุมมองครับ ปรับซ้ายก็ปรับมุมมองฝั่งซ้าย ไม่ปรับไปตรงกลางนะครับ ปุ่มนี้เป็นการพับกระจกนะครับ central lock นะครับ ล็อกรถปลดล็อกนะครับ ล็อกกระจกผู้โดยสารครับ ถ้าเรากดมีไฟสีส้มขึ้น กระจกผู้โดยสารทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดขึ้นลงได้ แต่ถ้ากดออกนะครับ ก็สามารถกดเปิดขึ้นลงได้หมดนะครับ โดยกระจกไฟฟ้าทุกบานครับ เป็นออโต้นะครับ ขึ้นสุดลงสุดครับผม โอเค มาต่อมาที่ปุ่มบริเวณนี้ครับผม ปุ่มนี้จะเป็นเรื่องของระบบ วี เอส เอ นะครับ ปกติระบบ วี เอส เอ เราจะเปิด on ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะปิดระบบ วี เอส เอ ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้ จะมีสัญลักษณ์ วี เอส เอ off ขึ้นที่หน้าปัดเป็นสีส้มแบบนี้ นะครับ อันนี้คือการปิด วี เอส เอ แนะนำนะครับว่าถ้าเราขับรถไปติดหล่มตกหล่มเนี่ยนะครับ การปิด วี เอส เอ ก็จะทำให้เราขึ้นจากหล่มได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าขับรถบนถนนทั่วไปนะครับ ก็เปิด วี เอส เอ ไว้นะครับ ก็จะ คอยช่วยเหลือเรานะครับในการทรงตัวนะครับ ถัดมาปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดที่ชาร์จไฟนะครับ ด้านหน้า อย่างที่บอกครับว่าเราจะกดปุ่มด้านหน้าตัวรถก็ได้ หรือกดปุ่มนี้ก็ได้ ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ ต้องกดค้างไว้ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นนะครับว่าเราเปิดที่ชาร์จไฟ นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นตัว parking sensor ครับ เราสามารถกดเปิดปิดระบบได้ ถ้าเรากดให้ไฟตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นการเปิดระบบ parking sensor ถ้าปิดนะครับ กดนะครับ ก็จะเป็น parking sensor off แล้วก็อันนี้เป็นการปรับเรื่องของระดับไฟสูงต่ำครับผมของไฟหน้า เราสามารถ adjust ได้บางทีถ้าเรา นั่งโดยสารคนโดยสารเยอะๆ มีน้ำหนักบรรทุกเยอะนะครับ เราก็สามารถ กดต่ำไฟหน้าลงมาได้นะครับ อันนี้ก็ให้ adjust ให้พอดีครับ อย่าให้ไฟหน้าเราไปรบกวนรถคันด้านหน้า โอเค มาถึงบริเวณนี้ครับผม ก้านตรงนี้นะครับ จะเป็นการควบคุมเรื่องของไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับ สามารถบิดมาเป็นไฟหรี่เปิดไฟหน้าได้ หรือว่าเป็นไฟหน้าออโต้ก็ได้ นะครับผม จะบิดมา off ก็ได้ นี่คือไฟหน้า ไฟตัดหมอกคือวงด้านนี้ นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว คันนี้ ไม่มี Honda Lane Watch แล้วนะครับ คันนี้จะมีระบบ Blind Spot นะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ คันนี้มี Blind Spot มา ไม่มี Honda Lane Watch ถัดมาครับผมก็จะเป็นควบคุมเรื่องของบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ครับผม กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้คือ Standby นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งาน เดี๋ยวผมขึ้นตัวคลิปไว้ให้ดูนะครับ ส่วนการใช้งานเรื่องของตัวระบบ แอล แคส นะครับ ก็กดตรงนี้ เพื่อการ Standby นะครับ เหมือนกันครับวิธีการใช้งานของ Adaptive Cruise Control แอล แคส หรือว่า Honda Sensing ต่างๆ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปไว้ให้ดูครับผม โอเค ที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการควบคุมเรื่องของตัวเครื่องเสียงต่างๆครับ สามารถปรับ volume ได้นะครับ ปรับซีคลื่นซีเพลงได้ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ อันนี้รอบๆเนี่ยจะเป็นการใช้งานคำสั่งเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาที่ตรงนี้รูปบ้านนะครับ รูปบ้านนี้ก็จะเป็น Home นะครับ เข้าเลือกเมนูของตัวหน้าจอเรานะครับ ว่าเราจะแสดงข้อมูลอะไร รวมถึงตรงนี้สามารถเข้า Safety Support ได้ครับ การเข้า Safety Support เนี่ยจะเป็นการเปิดปิดระบบ Honda Sensing เข้ามานะครับ เพื่อเปิดปิดระบบ อาร์ ดี เอ็ม ได้ ถ้าปิดก็กดออกแบบนี้ ถ้าเปิดก็กดให้เป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้ รวมถึง ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ซี เอ็ม บี เอส อันนี้ก็จะเป็นเตือนการชนด้านหน้านะครับ พร้อมระบบช่วยเบรกก็สามารถกดเปิดปิดได้ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของตัว Blind Spot นะครับ Blind Spot อย่างที่บอกว่า Blind Spot เนี่ยสามารถเปิดปิดได้กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย จะ Blind Spot on Blind Spot off นะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบก็สามารถกด off ได้นะครับผม ตรงนี้ รวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกเข้ามาตรงนี้ได้ นะครับ การ reset trip A trip B นะครับ ก็เข้ามา reset ตรงนี้ได้ครับผม trip A trip B ดูอัตราการกินไฟได้ว่ารถใช้ กี่กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ นะครับ อันนี้ จะเข้ามาเป็นตัว navigation ก็ได้นะครับ navigation เขาจะบอกทิศทาง หรือว่าถ้าเรา ตั้งค่านำทางไว้ เขาก็จะบอกเป็น turn by turn ครับผม อันนี้ แล้วก็ตัวแป้นด้านหลังตรงนี้นะครับ แป้นด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มบวกปุ่มลบอยู่ อันนี้เป็นระบบ deceleration paddle selector นะครับ ระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัย เราสามารถกดแป้นลบได้ การกดแป้นบวกคือการคืนค่าครับผม แล้วก็ที่ การปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับ ก็เหมือนรถทั่วๆไปครับ ก็คือเราจะใช้งานปัดน้ำฝนเนี่ย ก็กดโยกมาได้ นะครับ ก็กดลงมาหนึ่งครั้งจะเป็นออโต้นะครับ อันนี้ถ้ามีฝนตกลงมาเขาจะปัดให้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้ปัดต่อให้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะปัดแค่ครั้งเดียวเราโยกขึ้นไปเป็น mist นะครับ อันนี้ ถ้าตั้งออโต้นะครับ เราสามารถ adjust ค่าตรงนี้ได้ ถ้าเราอยากจะให้ปัดไวก็บิดมาเป็นบวกนะครับ ถ้าอยากจะให้ปัดช้าลงก็บิดมาเป็นลบ ตรงนี้คือการ adjust ตอนที่อยู่ตำแหน่งออโต้ครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็บิดเหมือนกับเปิดไฟหน้า โอเค ครับผม แล้วก็มาที่ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอกลาง แต่ว่าหน้าจอใหญ่มากแต่ว่าผมจะแจ้งว่าเขาแบ่งโซนการการทำงานนะครับผม ตรงนี้ ด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดนะครับก็ ควบคุม แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ หรือว่า sync กันก็ได้นะครับ เอ ซี on off ปุ่มนี้นะครับปรับเรื่องของพัดลม ปรับทิศทางลมนะครับ พวกนี้ก็สามารถปรับได้เป็นตามทิศทางที่เราต้องการครับเปิดปิดแอร์ นะครับ อากาศหมุนเวียนภายในรถรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับแอร์ auto ก็สามารถเลือกได้ครับผม แล้วก็ที่ตัว หน้าจอนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนเรื่องของการควบคุมนะครับ ก็จะมีแอปนะครับมีเมนู EV อันนี้เราตั้งค่าการชาร์จไฟได้นะครับตั้งตารางการชาร์จไฟข้อกำหนดการชาร์จไฟว่าเราอยากจะให้ตอนที่เราชาร์จไฟบ้านเนี่ยอยากจะให้กระแสเข้ามากน้อยขนาดไหนชาร์จเต็มที่ ความจุเท่าไหร่นะครับหรือว่า เข้าไปชาร์จข้างนอกนะครับอยากจะให้ไฟเข้าระดับไหนชาร์จเต็มเท่าไหร่มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับผมรวมถึงตั้งค่าสภาพอากาศได้เพราะว่า ตัวแบตเตอรี่ต้องบอกว่าสภาพอุณหภูมิสภาพอากาศมีผลต่อการทำงานของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับฉะนั้นเราตั้งค่าได้ถ้าอุณหภูมิ ภายนอกระดับนี้นะครับให้เปิด ที่ระบายความร้อนแบตเตอรี่อะไรเงี้ยสามารถทำได้นะครับผม โอเค แล้วก็ ดูการส่งกำลังพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็ดูไอ้ตอนนี้ตัวรถนะครับมีแบตเตอรี่อยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถดูสถานะได้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับการตั้งค่าข้อมูลตัวรถนะครับคันนี้ ก็สามารถตั้งค่าข้อมูลตัวรถได้นะครับมี ตัว ที พี เอ็ม เอส นะครับตัวเรื่องของเตือนลมยางอ่อนนะครับ มีเรื่องของช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับอันนี้เรื่องของ Honda Sensing ต่างๆก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือข้อมูลจุดบอดก็คือ blind spot นะครับก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้แจ้งเตือนด้วยเสียงและก็สัญลักษณ์ภาพนะครับหรือให้มีภาพเตือนอย่างเดียวไม่ต้องมีเสียงเตือนนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ครับผม ตรงนี้ นอกจากนี้ตั้งค่ามิเตอร์ตั้งค่าไฟนะครับตั้งค่ากุญแจรวมถึงตั้งค่าประตูหน้าต่างนะครับตั้งค่าประตูหน้าต่างก็ยกตัวอย่างเช่น walk away auto lock นะครับถ้าเราจะเปิดก็กดปุ่มเปิดตรงนี้ได้เลย นะครับการใช้งาน walk away auto lock ก็สามารถทำงานได้นะครับผม นี่ก็เป็นหน้าจอการทำงานส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องเสียงนะครับก็สามารถใช้งานได้เชื่อมต่อระบบเครื่องเสียงได้หรือว่าเข้าระบบนำทางก็ได้นะครับผม navigation ต่างๆพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ Android Auto แต่ว่า Android Auto เนี่ยยังต้องเสียบสายอยู่นะครับผม สำหรับตัวหน้าจอนะครับ ถ้าเราใช้งานสมมติว่าเราขับไปในเวลากลางคืนนะครับ หน้าจอก็จะมีการปรับแสงให้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ปิดหน้าจอเลยหน้าจอโอ้มันแสงรบกวนสายตาเราเรากดปุ่มนี้ได้ รูปพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยครับ กดปิดแสงหน้าจอ อ่ะเขาจะดับไปเลย จะได้ไม่รบกวนสายตาเรา แต่ว่าถ้าเราเปิดเพลงอะไรอยู่ เราเชื่อมต่ออะไรอยู่นะครับ เขายังเล่นปกติแค่หน้าจอดับไปแค่นั้นเอง และถ้าเราอยากจะให้หน้าจอกลับมาก็แค่แตะทัชไปแค่นั้นครับ โอเค แล้วก็มาตำแหน่งตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่มนี้เป็นไล่ฝ้าหน้านะครับ ไล่ฝ้าหน้า แล้วก็มีไล่ฝ้าตำแหน่งที่เป็นด้านข้างนะครับบริเวณกระจกข้าง ตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ลมก็จะออกเป่ามาระบายความร้อน ไม่ให้ มีฝ้าอยู่บริเวณที่มองกระจกมองข้างครับผม เนี่ยมาที่ด้านล่างตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเรื่องของตัว Wireless Charger นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ รองรับการชาร์จแบบ Wireless สิบห้า วัตต์นะครับ ก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่รองรับมาตรฐานการชาร์จแบบ Wireless ดับเบิลยู พี ซี นะครับ มีตัว Power Outlet ด้วยตรงนี้ นะครับ ก็สามารถ เอาอุปกรณ์มานะครับ เชื่อมต่อเพื่อใช้งานไฟได้นะครับผม แล้วก็คันเกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับ เราใช้งานคันเกียร์นะครับ ก็ สามารถ กดได้นะครับ ตรงนี้ก็กด direct ไปที่เกียร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ถ้าสมมติเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะขึ้นกล้องสองภาพด้านหลังมาให้ด้วย นะครับ เนี่ยก็ปรับมุมมองได้มุมกว้าง มุมปกติ อ่ะแล้วก็มุมมองจากด้านบนนะครับ อ่ะรวมถึงนะครับ อ่ะให้ตัวรถเตือนนะครับว่าอ่ะถ้าเราขับรถถอยออกจากซอง แล้วมีรถวิ่งมานะครับ ให้เตือนเราก็มีระบบนั้นด้วย นะครับ โอเค โหมดการขับขี่นะครับ คันนี้จะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ จากที่ผมไปลองมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า normal mode เนี่ยแค่ normal mode นะครับ ก็ดึงพอสมควรแล้วนะครับ แรงบิดดีมากนะครับ แต่คันเร่งนิดเดียวก็พร้อมพุ่งแล้วนะครับผม ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปนะครับ ขับในเมืองอยากจะให้ ออกตัวนุ่มๆ สบายๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราใช้เป็น Econ Mode นะครับ Econ Mode คันเร่งเนี่ยก็จะ ตอบสนองช้ากว่าออกตัวแล้วก็ อ่าออกตัวและ smooth กว่านะครับ แต่ว่าถ้า normal mode เนี่ยนะครับ ก็จะออกตัวค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้า normal ยังไม่สะใจให้เราเลือกเป็น sport mode ครับ sport mode ก็จะ อ่าเป็น ตัวฟังก์ชันที่ ออกแล้วพุ่งมาก สปอร์ตมากครับผม โอเค นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto brake hold ครับผม โอเคสำหรับ ภายในตัวรถยนต์นะครับ คันนี้มีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้ามีสงสัยตรงไหนนะครับ หรือว่าสอบถามเรื่องรถยนต์ Honda รุ่นต่างๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำการใช้งาน Honda eN วัน รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับ ที่ไม่ใช่คันนี้ สามารถติดต่อมาได้ที่ แอดไลน์นะครับ at sign v group honda sale yt ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้ แต่ว่าถ้าใครสนใจ Honda eN วัน คันนี้สามารถติดต่อผู้ให้เช่านะครับติดต่อกับผู้ให้บริการได้เลยนะครับ สามารถเช่าได้นะครับ เป็น สัญญารายปีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ